ทุกคนจ๋า วันนี้เรามาทดลองกล้องนะคะ คือตั้งตั้งใหม่ ตั้งกล้องใหม่นะคะ ตั้งความถี่ความละเอียด
Denna tar vi.
อ๋อ ก็มาเจอเห็ดดอกนึงค่ะ
Oj då, den,
<laughs> มัน จะใช้ได้ไหม
den var nog gammal.
ไม่ไม่รู้แขวแล้วโดคนละ
Ja.
วันนี้จะเป็นการทดสอบนะคะ ทดสอบ GoPro ของเรา ไม่รู้เห็ดอะไรนั่นน่ะ อ๋อ เห็ดผึ้งขาลาย ได้อยู่มั้งดาริง ไหนไอสอง ได้อยู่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  โอเคจ้ะ เราก็จะหาแบบริมทางนะคะ ป่าเนี้ยเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอ่ะ เห็ดเต็มเลยทุกคนเห็ดเยอะมาก แต่ว่าสามสี่ปีมาแล้วที่ที่ไอเก็บเห็ดป่านี้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นป่าที่เขามาวิ่งแล้วก็มาขี่ม้า <laughs> ทุกคนดูนี่ Jag vill ha det nära lite เนี่ยค่ะ ขาวๆอวบๆเลย ทุกคนดู พี่ขุน สวยไหม
Ja, en vit Karl Johan.
อ๋อ Kan du ta den? Vänta lite bara. เดี๋ยวพี่ขุนตัดขาจ้ะทุกคน โอ้โห นี่เป็นการทดลองกล้องแต่เราก็หมานนะพี่ขุนเนาะ ดอกนึงก็เอาเนาะ ให้ไวหน่อยพี่ขุนเดี๋ยวเมมหมด เดี๋ยวแบตหมด
What?
<laughs> Jag sa innan du gjorde färdigt så allting var slut. <laughs> โอเค สวยมากค่ะ <laughs> ทุกคนดอกที่สอง พี่ขุนไปวิ่งแล้วอะทุกคน ไม่มีใครตัดขาเห็ดให้ไอแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปตัดทีหลังเนาะ เนี่ยทุกคนดูโหยสวยจัง โห ไอสบประมาทไม่ได้แล้วนะ ป่านี้ไอต้องมา ไอต้องมาดูอีก อุ้ย เดี๋ยว อันนี้ ไอก็เห็นนูนๆแล้วก็จะเป็นอาการแบบว่า เฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดินต่อจ้ะทุกคน ในป่าหนาวมากเลยอ่ะทุกคน เย็นอ่ะ เอาละ พี่ขุนกลับมาแล้ว เอา อุ้ยไม่หนอนเลย
Den var fin, va?
อ๋อ jättefin แต่ว่าเมื่อตะกี้เดินเข้าไปก็เจอ เอ่อ สามีภรรยาคู่หนึ่งเนาะ ไอ้ก็เลยเดินออก เดินออกแล้วไอ้ก็เดินออกมาตามหาพี่ขุนนี่แหละจ้ะ พี่ขุนวิ่งแค่ ยี่สิบนาทีนางบอกเหนื่อย อืม ใช้ได้อยู่พี่ขุน โอเค โอ้ยอ้า <laughs> โอเคจ้ะทุกคน เป็นการทดลอง ทดลองกล้อง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ขุนขอบคุณค่ะ
No problem.
<laughs> ทุกคน สายตามันเหลือบเห็นจ้ะ พี่ขุนบอกว่าเธอมอง เธอเห็นได้ยังไงเนี่ย <laughs> ดูสิ แล้วมันจะมีอยู่ดอกเดียวจริงๆเหรอพี่ขุน Tror du att det finns bara en, älskling? Varför finns det bara en? Så, det tar du den och så skära den och så. โอ้อืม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 ตกคลองตกคลอง
Ska du filma?
Ja, jag filmar nu. ทุกคนก็อยากจะดูตอนพี่ขุนตัดขาเห็ดนี่แหละเนาะ ช่างละเมียดละไมซะจริงๆ <laughs> ว้าว เออ เห็ด เห็ดป่านี้ ถือว่า
De var fina allihopa idag.
ใช่ คือเก็บได้แค่
Ja.
สามสี่ดอก แต่ว่าเห็ดสวยมากทุกคน ทุกคนจ๋า อีกหนึ่งดอก ริมทาง พี่ขุนถือนี่ให้หน่อยค่ะ โอเค พี่ขุนถือ ถือถุงกล้องให้ โอ้ย อันนี้สุดเอื้อม
Upp.
เออ ทุกคนคือทางมันชันไง เดี๋ยวนะ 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 มันจะตกของ โอ้ย ตัวนี้ มี มีแมงอยู่ข้างในค่ะ แมงจุจี แต่คิดว่าไม่มีหนอน พี่ขุนตัดดูไหม
Den ser gammal ut.
Nej, um, det finns bara insekt där inne. Oj. Mm, jag fick um, ไอเจอหนามค่ะทุกคน เอาพี่ขุนกลัวแมง
Vänta.
Ja, det gör ingenting.
Alltså.
มันแค่ชุ่มน้ำ มันเจอแมงค่ะ แมงจุจีเข้าไปกิน เราเจอมา Jag filmar er. Jag testar GoPro åtta nu. <laughs> Jättefint. Tack.